นั้นการที่เราอยู่ในองค์กรที่ส่งเสริมให้ให้พนักงานเนี่ยมีการเรียนรู้ส่งเสริมให้เราก้าวหน้ามันทำให้เรารักองค์กรนะคะพอเราอยู่นานเข้าเนี่ยไอ้ความที่เราเข้าใจ
ครับ
product ของเราเข้าใจลูกค้าของเราเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะให้บริการหรือหาอะไรได้ตรงใจลูกค้าได้มากขึ้นบัตรเครดิตเนี่ยไม่ใช่ว่าพอเราใช้แล้วเราจะต้องเป็นหนี้เสมอไปจริงๆบัตรเครดิตเป็นเครื่องมือให้เราสะดวกในการใช้จ่าย
ครับ
คือดิฉันมีความเชื่อว่าคนเราถ้ามีวินัยเรื่องการใช้เงินเนี่ยคุณจะมีบัตรเครดิตไม่มีบัตรเครดิตเนี่ยคุณต้องรู้คุณมีความจำเป็นต้องเป็นหนี้การเป็นหนี้บางทีไม่ใช่เรื่องเรื่องผิด
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Friday Special นะครับรายการคุยสบายๆ
ครับ
สไตล์สองลุมหนึ่งนะฮะแต่ไม่รู้บางตอนรู้สึกพิธีกรคู่ก็น่วมเหมือนกันนะฮะ
ครับ เหมือนโดนหนึ่งลุมสองครับ
ไม่รู้ใครลุมใครนะ
ครับ ครับ
นะครับ มาถึงสัปดาห์นี้มาถึงค่ำคืนวันนี้ครับจะไปตามดูไลฟ์สไตล์ของพี่ฮัวเขาหน่อย
ครับ ในฐานะแม่ทัพหญิง
ว่าว่า ว่าหญิงเก่งคนนี้เนี่ยเขามีวิธี balance หรือสร้างสมดุล
ครับ
ระหว่างชีวิตทำงานกับชีวิตครอบครัวยังไงใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ ลองดูว่าบางทีเราอาจจะเห็นมุมมองของผู้หญิงเก่งคนหนึ่ง
อืม
ที่ได้ใช้ชีวิตกับแบ่งวิธีการบริหารจัดการกับครอบครัว
ครับ
ยังไงที่ให้ทั้งงานก็สำเร็จ ครอบครัวก็สำเร็จ มีความสุขทั้งงานทั้งเจ้านาย
อืม
แล้วก็มีความสุขทั้งครอบครัว
ครับ
บนความเก่งของพี่เขาเนี่ยแถมบริหารจัดการเงินผ่านบัตรเครดิต อย่างมีประสบการณ์ท่วมท้นเนี่ย
อืม
พี่เขาเลือกอะไรเป็นรถคู่ใจ
พาหนะคู่ใจ
ใช่เราจะได้รู้ครับ จะได้รู้กันว่าแล้วเลือกเพราะอะไร
อืม ครับ
ทำไมถึงเลือก
อืม
เดี๋ยวท่านผู้ชมกับพี่ยุทธเรามาฟังกัน ผมตั้งใจจะรอถามพี่เขาแล้วครับเนี่ย
นะครับ แล้วก็ติดตามนะครับว่า เค ที ซี จะมีการพูดถึงพันธมิตรสำคัญของ เค ที ซี อย่างไทยเลนนาคา
ครับ
ยังไงบ้างนะครับติดตามชมกันได้ครับในรายการ
ครับ
Friday Special ในค่ำคืนพิเศษ ในแขกคนพิเศษกับเราในค่ำคืนวันนี้ครับ
ครับ
และเราก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันในช่วงนี้แล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สวัสดีพี่วัวกันอีกครั้งครับสวัสดีครับพี่วัวครับ
ครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราอยู่กันที่นี่มาสัปดาห์หนึ่งเลยนะ
ยังอยู่ที่ Star Flag ครับ
ครับ
Mercedes Benz
ครับ
Star Flag ครับ
ครับ เอ๊ะตกลงที่เรานั่งกันอยู่นี้เนี่ยเป็นโชว์รูมของ Star Flag
ครับ
ผู้จำหน่าย Mercedes Benz อย่างเป็นทางการ
ครับ
ผมยังแปลกใจว่าตกลงเนี่ยผมมาที่ล็อบบี้ของโรงแรมหรูที่ไหนหรือเปล่า
ครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะ จะจะไม่เข้าใจเพราะว่าเราเปลี่ยนมุมจากที่ที่แล้วมา แต่ก็ยังอยู่ในโชว์รูมครับ
ครับ ครับ
บริเวณชั้นสองของโชว์รูมที่ Mercedes Benz Star Flag เรานี่แหละเป็นโชว์รูม
พี่หัวตั้งแต่ก้าวเข้ามาถึงที่นี่แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
แปลกตาแปลกคือแปลกใจแปลกตาด้วยนะคะ
อืม ครับ
ครับ
ไม่เคยเห็นที่ไหนเป็นแบบนี้เลย
ขอบคุณมากครับครับ
ค่ะแต่ก็ให้ความอบอุ่นนะคะคือไม่ใช่ดูว่าหรูแล้วแบบดูเหมือนห่างไกลไม่ใช่เลย
นะฮะ
ครับ
เข้าถึงไหมฮะ
สบายสบายค่ะ
ครับ
เป็นกันเองด้วยใช่ไหม
ใช่เป็นกันเอง
ครับ
นะฮะ
ครับ
ค่ะ
พี่หัวปัจจุบันทำหน้าที่เป็นคุณแม่ยังสาวของลูกสาวที่น่ารักสองคนด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
อืม ตอนนี้คนโตเท่าไหร่แล้วครับ
คนโตยี่สิบนะคะคนที่สองจะสิบแปดแล้วค่ะ
อื้อหือ
ค่ะก็โตแล้ว
คุณแม่ยังสาวอยู่เลยนะครับ
แล้วแล้วและความที่เป็นคนเป็นเป็นแม่ทัพหญิงในการทำงานเยอะๆอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ ค่ะ
อืม
พี่หัวบริหารจัดการเวลาให้กับครอบครัวพอเพียงไหมแล้วก็หรือไม่วิธีการพักผ่อนร่วมกับครอบครัวเนี่ย
ค่ะ
พี่หัวมีวิธีจัดการยังไงครับพี่หัว
ทำยังไงให้สมดุลลงตัวใช่ไหมฮะ
ให้มันสมดุลให้ให้ทั้งงานก็สำเร็จทุ่มเทเต็มที่ครอบครัวก็ไม่ไม่ขาดตกบกพร่องครับ
อ๋อ อื ม
คืออย่างนี้ค่ะก็จริงๆแล้วจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยก็ไม่ค่อยมีเวลาอยู่ด้วยกันเพราะ
ครับ
ครับ
กว่าจะกลับถึงบ้านก็ประมาณสักทุ่มสองสองทุ่มแล้วนะคะแล้วก็
อืม
จะใช้เวลาเสาร์อาทิตย์ด้วยกันซะส่วนใหญ่แต่ก็จะทำอะไรด้วยกันเสาร์อาทิตย์จะอยู่ด้วยกันตลอด
ครับ
อืม
นะคะแต่จันทร์ถึงศุกร์นี่ก็มีได้เจอกันแค่ช่วงเช้าแล้วก็
ครับ
ครับ
ช่วงเย็นเท่านั้นดึกๆแล้วอะค่ะช่วยเขาทำการบ้านนิดนึงอะไร
นะฮะ
อ๋อใช้เวลาช่วงเช้าก่อนไปทำงาน
เท่านั้น ช่วงเช้าก่อนไปทำงานขึ้นมาเตรียมอาหารเช้าให้เขา bye bye ออกจากบ้าน bye bye กันหรือบางทีถ้าวันไหนเราต้องมาออฟฟิศเช้ามากเราก็จะ drop เขาก่อน
และเห็นบอกว่าเสาร์อาทิตย์ชอบมีกิจกรรมกับลูกๆเนี่ยเห็นเห็นว่าชอบขับรถเที่ยวอะไรด้วยป่ะครับ
โหดีมากเลยครับ
ขับรถเที่ยวคือเอ่อจริงๆแล้วเป็นคนที่เที่ยวโดยการขับรถชอบเป็นคนแต่ไม่ชอบขับรถเองนะคะ
ชอบขับรถเที่ยว
ครับ
ชอบแต่มีคนขับ
ในฐานะผมผมก็รักรถนะพี่หัว
อืม
และพี่หัวเลือกใช้รถอะไรเลือกใช้รถเป็นการส่วนตัวไหมครับหรือว่าปัจจุบันนี้พี่หัวเลือกอะไรเป็นพาหนะคู่กายของแม่ทัพหญิงบัตรเครดิตกรุง
ตอนนี้
เคทีซีอ๋อ
ไทยอ่า
อ่าตอนนี้พาหนะคู่ใจก็ต้อง Mercedes Benz อี สองห้าศูนย์
อ อีสองห้าศูนย์ครับ
นะคะค่ะ แล้วก็ชอบใจเป็นครั้งแรกที่ใช้
ครับ
นะคะที่ผ่านมาก็คือชอบจริงๆชอบรถยุโรปเพราะว่าตัวเองเป็นคนขับรถไม่เก่งต้องรู้คือรู้ว่าตัวเองขับรถไม่เก่งนะต้องหารถที่มีสมรรถนะดี
อืม อืม
ปลอดภัยมั่นคงนั้นเวลา feel ที่เรานั่งรถยุโรปเรารู้สึกว่ามันปลอดภัยมันแน่นอะเครื่องมันแน่นนะคะเวลาเราขับรถเร็วสักนิดนึงไม่รู้ว่ารถมันสั่นไม่เป็นเลยแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้ใช้ก็ติดใจคือมีความรู้สึกกันว่าเอ๊ะเป็นรถผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะเราตอนนั้นวัยยังไม่ถึงนะ
อืม อืม
กำลังถาม
ตอนนี้ก็ยังไม่
ใช่ไหมคะ
เลยครับเนี่ยครับกำลัง
ถึง
รู้สึกอะรู้สึกเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ถาม กำลังอยากอยากจะถามว่าเมื่อเมื่ออดีตเนี่ยก่อนหน้าที่เราจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบ
ค่ะ
โฉม
รถยนต์ในฐานะผมเป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์
ค่ะ ค่ะ
ครับ
Mercedes-Benz นะครับ เขาก็จะบอกว่าเฉพาะคนแก่
ใช
เบนซ์เนี่ยสำหรับของอา
ขับ
่
เซีย
อ่าอาเซียหรือคนแก่
ใช่
แล้วพี่ไม่กลัวว่ารถที่ออกมาเป็น อี สองห้าศูนย์นี่
โอ้ดูหลายเที่ยวอยู่นะคะ ค่ะ แต่ก็บอกว่า
ครับ
ไม่ผิดหวัง เพราะว่าดูว่าเฮ้ยทำไมเราไม่เคยแบบว่าเปิดใจมาดูตรงนี้นะเพราะสมัยก่อนจะรู้สึกว่าฉันจะชอบแบรนด์นี้ฉันจะชอบแบรนด์นี้
อืม
อืม
แล้วก็ลูกๆก็จะมีส่วนในการออกเสียง
ครับ
เขาก็รู้สึกว่าอืม
ลูกๆก็ชอบด้วย
รุ่น อ่ะตอนนี้ลูกมาดูแม่หนูอยากหนูว่ามันสวยนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า รถ Mercedes Benz ปัจจุบันเนี่ยเขาออกแบบรถยนต์รุ่นเล็กออกมาด้วยนะครับ
A class ใช่ไหม
อ่า A Class C
อ่า
ซึ่งฮอตที่สุดตอนนี้ก็จะเป็น ซี แอล เอ
อืม
ที่โฉบเฉี่ยวที่ข้างหลังจะเป็นคล้ายๆไฟเป็นรูปปีกผีเสื้อไฟหน้าโฉบเฉี่ยวหน่อย
อืมเหรอคะ อ๋อเหรอคะ
ที่จะให้ทำความรู้สึกว่ารถเบนซ์มันไม่แก่ต่อไปแล้ว
แล้วสไตล์การขับรถของพี่ฮัวสไตล์การไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยส่วนใหญ่ใช้สไตล์แบบไหนใช้ใช้ใช้รูปแบบแบบไหนบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าไปใกล้ๆเอาแน่นอนเนาะเอ่อถ้าไปใกล้ๆอย่างนี้เราขับรถเองได้อย่างไปหัวหินอะไรอย่างเงี้ยนะแต่แต่ถ้าไกลนี่ไม่ไม่ขับรถเลย
อ่า ใกล้ๆอืม
มุดอย่างไปภูเก็ต
ครับ
ไปใต้ไปเหนืออะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนมากก็จะบินไป
อืม
จริงๆแล้วพฤติกรรมในการท่องเที่ยวปัจจุบันเนี่ยเนื่องจาก low cost airline นี่มีการแข่งขันสูง่
ใช
อืม
คุณยุทธนากับพี่หัวครับ
ครับ
ไอ้คนบริโภคอย่างเราก็สบายนะท่านผู้ชมก็สบาย
ใช่ ใช่
อย่างการกรณีเที่ยวอย่างที่พี่หัวไลฟ์สไตล์ของพี่หัวนะครับ
ครับ
เสมือนว่าเราก็มีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้น
ใช
อืม
เพราะเราไม่ต้องขับรถแปดชั่วโมง
่ ถ
ไม่ต้องเหนื่อยด้วูย
ก
นะครับไปลงไปถึงก็เที่ยว่ต่อเลย
ใช ใช
นะครับ
่
ครับ
เดี๋ยวนะคุยกันตั้งนานแล้วถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยทั้งสององค์กรเนี่ยก็เพิ่งจะจับไม้จับมือกันหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
ทั้งเค ที ซี กับไทยเลนราคาตกลงจับมือกันเรื่องอะไรครับ
จริงๆไม่ใช่เพิ่งจับมือนะคะเราจับมือกันแน่นมาตั้งตั้งแต่ปี
ครับ
สองพันสิบ
โอ้โหหลายปีแล้วเห
นานมาก
นะฮะ
รอครับ
ใช
ที่คุณยุทธนาเอาความลับในการบริหารธุรกิจผมมา
่
อ่ะ
เปิดเผย
เลยครับ
ครับ
อ๋อจับมือกันมานานแล้วเหรอ
ค่ะ
ครับ
ครับพี่ว่าครับ
ใช่ มันเป็นยุคช่วงที่ เค ที ซี เองเนี่ยที่ที่พี่เกริ่นเอาไว้ตอนต้นว่าเรามีบริการท่องเที่ยวนะคะแล้วเราอยากให้บริการท่องเที่ยวของเราเนี่ยเป็นบริการครบวงจร
ครับ
อืม
นะคะจริงๆมีตั้งแต่การจองตั๋วเครื่องบินการจองห้องพักโรงแรมการเอ่อเรื่องของบริการรถเช่าดังนั้นตอนนั้นเราก็มีการร่วมมือกับไทยเรนท์คาร์ในแง่ของเรื่องของรถเช่า
ครับ อืม
แล้วก็เป็นจริงๆเป็นเป็นครั้งแรกที่เรามีบัตรกำนัลบัตร voucher ของรถเช่าแล้วก็ลูกค้าให้ความสนใจเยอะมากเพราะลูกค้าสามารถโทรเข้ามาสั่งซื้อแล้วเราก็ส่งไปทางทางทางเมลได้ทาง
ครับ
ครับ
ไปรษณีย์ได้หรือไปซื้อ
อ๋อเป็นพันธมิตร แนบแน่นกันมาหลายปีแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่
จำได้จำได้ยุทธนาครับ
ค่ะสะดวกมากเลย
ครับ
จำได้เลยว่าอย่างอย่างก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่หัวกับ เค ที ซี ด้วยครับจำได้ว่าวันที่เดินเข้าไปพอเห็นคำว่า เค ที ซี World รู้สึกโอ้ยอันนี้เคยได้ยินนะ
อืม
แล้วก็ถูกเลือกเป็นรถเช่าที่เข้าไปให้บริการสนับสนุนโปรโมชั่น เค ที ซี เขาคิดมาหลายปีแล้ว
อื และที่จับมือกันล่าสุดนี้เรื่องอะไรครับ
ผม
Thailand Boutique Awards ค่ะมันเป็น
ครับ
คืออะไรครับ
โครงการโครงการประกวดโรงแรมบูติกสุดยอดโรงแรมบูติกแล้วก็โรงแรมบูติกส่วนใหญ่แล้วเจ้าของเนี่ยจะเป็นผู้ประกอบการรายเล็กนะที่อาจจะเปลี่ยนจากบ้านของตัวเองมาเป็นโรงแรมมีห้องพักอยู่ห้าห้องสิบห้อง
ครับ
เปลี่ยนบ้านเก่าเปลี่ยนตึกแถวเปลี่ยนอะไรต่างๆนะหรือว่าเริ่มต้นจากแค่สี่ห้องอะไรแบบนี้นะดังนั้นเนี่ยผู้ประกอบการเหล่านี้เนี่ยอาจจะไม่มีประสบการณ์เรื่องของการการทำธุรกิจโรงแรมนะคะแล้วก็ไม่มีไม่มีแขนขาในเรื่องการทำประชาสัมพันธ์
ครับ ครับ อืม
หรือว่าไม่มีคนรู้จักดังนั้นเค
ครับ
ที ซี เลยเข้ามามีบทบาทในการช่วยที่จะประชาสัมพันธ์โดยการจัดเป็นประกวดขึ้นมาซึ่งจริงๆผู้ประกอบการที่ได้รางวัลจากโครงการนี้ไปเนี่ยก็ก็มีการ
ครับ ครับ
feedback กลับมาหาเราเหมือนกันว่าช่วยในการประชาสัมพันธ์โรงแรมของเขาเป็นที่รู้จัก
ครับ แล้วแล้วทางไทยเลนเข้ามามีส่วนร่วมยังไงครับ
ปีนี้ไทยเรนนะคะจริงๆแล้วเนี่ยไทยเรนนะคะเนื่องจากเป็นพันธมิตรที่ดีของเรา
ครับ
ครับ
นะคะแล้วอย่างบอกการท่องเที่ยวเนี่ยคนเราไลฟ์สไตล์การท่องเที่ยวได้เปลี่ยนไปที่
ครับ
อืม
ที่คุณสุขุมว่านะคะดังนั้นเนี่ยการที่เข้ามามีส่วนร่วมนี้เนี่ยมันทำให้เป็นการที่จะโปรโมทเรื่องของท่องเที่ยวด้วยอีกแนวหนึ่งอีกทางหนึ่ง
ครับ อย่างนี้ก็เหมือน
อืม
ค่ะ
กับช่วยผู้ประกอบการ
ครับ
แต่เราก็ต้องมั่นใจว่ากรรมการกับการตัดสินจากผลงานที่ผ่าน
ค่ะ
อืมอืม
มาในโครงการหนึ่งสอง
ถูก
ครับ
ได้รับความน่าเชื่อถือแล้ว
ต้อง ถูกต้องค่ะ
ก็เป็นอีกโครงการหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ที่พันธมิตรดั้งเดิมได้มีโอกาสจับ่มือกันอีกครั้งหนึ่ง
ใช ค่ะ
ครับ
หลังจากจับมือกันมาอย่างต่อเนื่องนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาละครับมาถึงช่วงท้ายของเบรกนี้นะครับเอ่อมีมีพลายกระซิบมาบอกว่าพี่ขุมอย่าลืมนะในฐานะผู้บริโภคในฐานะคนมีบัตรเครดิต
ครับ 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 ครับ
มีหลายใบด้วยเนี่ยนะครับ
ครับ
เอ่ออยากจะให้พี่ฮัวช่วยฝากทิ้งความรู้กับเราใช่ไหมครับว่าใช้บัตรเครดิตยังไงเนี่ยให้ปลอดภัย
ครับ
ค่ะ
รวมทั้งเวลาเอาบัตรเครดิตไปใช้ในต่างประเทศด้วยใช่ไหมครับพี่ขุม
ครับตั้งตั้งใจจะถามพี่หัวตั้งแต่เบรกเมื่อสักครู่นะครับว่า
ครับ ครับ
เราเคยเจอประสบการณ์ว่าเอาบัตรเครดิตไปใช้ในประเทศนะครับหรือในจังหวัดนะครับหรือในต่างประเทศ
ต่างประเทศ ครับ
ค่ะ
อยู่ดีๆพอกลับมาถึงเมืองไทยเนี่ยเขาบอกว่าบัตรเครดิตคุณถูกก๊อปปี้
อ๋อ
ให้ยกเลิกแล้วไปรับบัตรใหม่
ค่ะ
โอ้
พี่หัวมีมีประสบการณ์อะไรจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหรือแนะนำพวกเราไหมครับว่า
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แบบไหนที่เราใช้
อืม
หรือว่าลักษณะแบบไหนที่เราใช้ไปแล้วเนี่ยจะเกิดความเสี่ยงกับบัตรเราพี่
ค่ะ
ครับ
จริงๆเนี่ยไม่อยากให้กังวลกันมากเรื่องของก็เรียกเป็น fraud เป็นเป็นการโกงของบัตรเครดิตพวกอาชญากรรมบัตรเครดิตนะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยธนาคารทั้งหลายหรือ
ครับ
เค ที ซี เองเนี่ยเรามีหน่วยงานที่คอยติดตามเรื่องนี้แล้วตัวผู้บริโภคเองพวกเราเราที่ถือบัตรเครดิตเดี๋ยวไม่ต้องห่วงเลยนะคะ
อืม ครับ
ถ้ามันมีการปลอมแปลงข้อมูลของเราเอาบัตรของเราไปใช้ผิดอะไรมีคนแอบเอาไปใช้ต่างๆเนี่ยถ้าเราไม่ได้ใช้จริงๆเนี่ยเราไม่ต้องรับผิดชอบทั้งสิ้น
อืม ครับ
แต่ผมก็เคยนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
ยุนาครับผมใช้บัตร เค ที ซี นี่แหละ
อ๋อ
ผมก็รูดบัตร เค ที ซี
ครับ
ทาง call center ก็โทรมาถามผม
อืม
ตัวจริงหรือเปล่าใช่ไหมใช่ไหม
อ่าว่าใช้จริง
ตัวจริงหรือ
คะ
อยู่หรือเปล่าพี่ตอนนี้คุณกำลังใช้บัตรอยู่ใช่
เปล่า
ใช
ไหมผมต่กใจทำไมโอ้โหนี่รู้ดีกว่าภรรยาอีก
ใช่นะครับ
เพิ่งรูดไปไม่ถึงสองนาทีโทร
ค่ะ
ครับ
มาถามผมว่าเมื่อสักครู่นี้คุณใช้บัตรนั่นหมายความว่าพี่หัวกำลังสรุปว่าเราไม่ต้อง
ค่ะ
อืม
ไม่ต้องไปกังวลอะไรเลยใช่
ค่ะ
ครับ
ไหมครับ
ค่ะ
ไม่ได้ใช้ไม่ต้องจ่าย
คือไม่ต้องเครียดอะค่ะคือใช้ปกติ
แล้วถ้ามีปัญหาเดี๋ยวเขาแจ้งเรา
ค่ะ
เป็นมาตรการ
ครับ
ไม่ต้องเครียด
ที่ทำให้ลูกค้าอย่างเรานี้อุ่นใจได้มากขึ้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ท้ายสุดจริงๆครับเอ่อเราจะมีโอกาสเห็น เค ที ซี เติบโตไปในทิศทางไหนบ้างในปีนี้ และจริงไหมที่ เค ที ซี บัตรกรุงไทยเนี่ยตั้งเป้าจะขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของตลาดนี้ภายใน ห้า ปีข้างหน้าครับ พี่หัวครับ
เป็นจริงนะให้ตั้งเป้าไว้อย่างนั้นนะคะเป็นเป้าที่ที่
อืม
ท้าทายมากนะคะแล้วเรามั่นคงที่จะได้เป้านั้นเนี่ยเราเชื่อว่าเป็นไปได้นะคะดังนั้นเนี่ยปีนี้เราจะเริ่มต้นด้วยเป้าบัตรจำนวนบัตรใหม่
ครับครับ ครับ
สี่แสน ใบนะคะเป้ายอดของการใช้จ่ายเนี่ยโต
ครับ ครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อืม เราเป็นกำลังใจช่วยด้วยนะครับนะครับเพราะเราก็เป็นผู้ที่ใช้
ขอบพระคุณค่ะ
ถือบัตรด้วยครับ
บัตรเค ที ซีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
และจะรอดูโปรโมชั่นพี่หัวดีๆมาทุกๆเดือนครับ
ค่ะ
ครับ
จะเป็นแฟนคลับต่อไป
ครับเอาละครับ
ครับ
นี่คือบุคคลพิเศษของเราในค่ำคืนวันนี้นะครับ ในรายการ Friday Special คุยสบายๆ สไตล์ สองรุมหนึ่งนะครับ
ครับ
วันนี้แม่ทัพการตลาดหญิงคนเก่งของ เค ที ซี พี่ครัวนะครับ คุณพิทยาวรปัญญาสกุลนะครับ ต้องขอบคุณพี่หัวเป็นอย่างสูงเลยครับ ขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพี่ครับ ครับ
สำหรับคำถามร่วมสนุกถามว่า เค ที ซี ตั้งเป้าหมายจะก้าวขึ้นเป็นอันดับหนึ่งภายในกี่ปีคะ ระหว่างข้อที่หนึ่งค่ะ ห้า ปี หรือข้อที่สอง สิบ ปี ระหว่างข้อที่หนึ่งค่ะ ห้า ปี หรือข้อที่สอง สิบ ปี เมื่อคุณผู้ชมทราบคำตอบแล้วส่ง เอส เอ็ม เอส คำตอบมาที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า แปด ห้า ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า แปด ห้า ลุ้นรับเทอร์โมมักจาก Star Flag ผู้จำหน่าย Mercedes Benz อย่างเป็นทางการ สอง รางวัลค่ะ
ข้อแตกต่างนะครับระหว่าง เอ โอ หรือที่เราเรียกว่า Alternative Ownership นะครับกับ Finance ปกติทั่วไปนะครับผมขอสรุปได้ประมาณ สี่ ข้อด้วยกันนะครับข้อแรกเลย เอ โอ ไม่ต้องมีเงินดาวน์ถ้า Finance ปกติเนี่ยเราจะต้องมีเงินดาวน์ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อที่จะมาทำสิทธิ์ให้เรามีเจ้าให้เป็นเจ้าของรถคันนั้นก่อนนะครับใน เอ โอ เนี่ยตัวก้อนนี้เราไม่ต้องมี ประการที่สองนะครับรายจ่ายที่เราต้องจ่ายต่อเดือนนะครับถ้าเทียบกับตัว Finance ปกติแล้วเนี่ยมีค่าใช้จ่ายต่อเดือนเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเรามองต่อไปก็คือประการที่สามที่ได้เปรียบนะครับใน เอ โอ เนี่ยเรามีประกันชั้นหนึ่งครบ cover อยู่ทั้งหมดนะครับรวมถึงค่าจดทะเบียนรถที่เราจะต้องจ่ายนะครับที่เราเรียกว่า road tax เนี่ยต่อปีด้วย ประการที่ สี่ เมื่อถึงเวลาสิ้นสุดสัญญาปีที่ สี่ แล้วนะครับถ้าเราเห็นว่ารถของเราเนี่ยยกตัวอย่าง ซี สองร้อย แล้วกันนะครับสมมติเกิดใช้ไป สี่ ปีราคาในตลาดอยู่สักประมาณล้านสองนะครับแต่ใน contract ของ เอ โอ เราเนี่ยเราตีไว้ที่ แปดแสน นะครับเรามองว่ามีกำไรท่านผู้บริโภคที่ที่ใช้ เอ โอ ตรงนั้นเนี่ยจะเอารถคันนี้ไปขายในตลาดในราคาล้านสองก็ถือว่ามีกำไรกลับเข้ามานะครับจ่ายเราแค่ แปดแสน เพราะฉะนั้นส่วนต่างเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับท่าน
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วครับ ของรายการ
ครับ
Friday Special
ครับ
รายการคุยสบายๆ สไตล์สองรุมหนึ่งนะฮะแต่ด้วยว่าดูเหมือนว่าวันนี้พิธีกรคู่ของเราเนี่ยรู้สึกสะบักสะบอมทั้งคู่เลย
ครับ เหมือนโดนพี่หัวเขาลุม
<laughs> ว่าทำไมพูดเก่งจังเลยครับพี่วัวเนี่ย
เออผมว่ามุมมองพี่เขาตรงนะ
ครับ
เป๊ะเลยแล้วก็เวลาถามเวลาตอบผมผมว่าพี่เขาตอบแบบเราไม่รู้จะถามตอบไปทางไหนเลย
อืม เอางี้พี่ขุม หลังจากที่เราคุยกับพี่หัวแม่ทัพทางการตลาดหญิงคนเก่งของ
ครับ
เค ที ซี แล้วเนี่ย พี่ขุมได้อะไรบ้างครับ
ครับ โอ้โหผมได้หลายอย่างเลยอันดับแรกผมมองในเรื่องขององค์กรพี่เขาก่อน
อืม
ผมว่าองค์กรพี่เขามีการพัฒนาที่ดี
เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้
ครับเขาเขาบอกว่าเขามีเป็นองค์กรที่พัฒนาไม่เรียนรู้แม้กระทั่งเรียนรู้พนักงาน เรียนรู้ลูกค้าแล้วก็เรียนรู้เรื่องอุปกรณ์ไอทีอย่างที่พี่เขาพูด
ครับ ครับ
ก็เท่ากับว่าถ้าพี่เขารู้ทั้งลูกค้า รู้ทั้ง
พนักงาน
พนักงานรู้ทั้งอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือในองค์กรธุรกิจจะไม่สำเร็จได้ยังไง
ครับ
เหมือนกับเราจะทำธุรกิจเรารู้ว่าพนักงานเราทำทำอะไรเก่ง ลูกค้าเราชอบซื้ออะไร
อืม
แล้วก็อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่เราจะต้องมาเสริมในการทำธุรกิจคืออะไร
อืม
ถ้าพี่เขารู้ครบ ก็สมควรอ่ะ
ใครรู้ใครก็รวยนะ
เออก็
ใครรู้ก็ประสบความสำเร็จใช่ไหม
ก็สมควรอย่างที่พี่เขาได้ประสบความสำเร็จปีนี้เป็นปีที่ทำลายสถิติในทุกๆปีที่ผ่านมา
ครับนะครับ
ครับ
มุมผมเนี่ยผมมองว่านี่คือรูปแบบหนึ่งของภาคธุรกิจที่ประสบความสำเร็จนะครับ
ครับ ครับ
มีการจัดการบริหารเรื่องต้นทุน มีการลดต้นทุนการดำเนินงานในระยะยาวที่มีประสิทธิภาพ
ครับ ครับ
มีการใช้ระบบ ไอ ที ที่เหมาะสมกับองค์กร
ครับ
รู้ว่าลูกค้าต้องการแบบไหน
ครับ
และรู้ว่าจะมีการพัฒนาบุคลากรยังไง ที่จะเอาความต้องการต่างๆของลูกค้าเนี่ยมาปรับออกมาเป็นโปรแกรมการตลาดแล้วก็ Product ให้ตรงใจและโดนใจกับลูกค้ามากที่สุดนะฮะ
ครับ ครับ
โอ้โห อย่างนี้ไม่กำไรเยอะ ไม่กำไรแยะเป็นสี่เท่าจากปีที่แล้วได้ไงครับ
นะครับมอง
อันนี้ต้องให้นะฮะ
มองในฐานะผู้ใช้บัตรนะพี่ยุทธ
ครับ
เขาสามารถจะออกสินค้ามาให้ตรงใจกับผู้ใช้บัตรได้
ครับ
หมายความว่าไม่ออกทิ้งออกขว้างอ่ะ
อืม
ออกมาโดนผมซื้อออกมาโดนพี่ยุทธซื้อ
เขาเรียกเน้นเน้น เน้นเน้นๆใช่ไหม
เพราะฉะนั้นมันไม่ยาก
อืม
พอเขาออกไปแล้วขายได้นั่นคือธุรกิจที่มันโตไปได้
ครับ
กลายเป็นปีเดียวเขากลับมาทำลายสถิติตัวเองเลย
ครับ
แถมยังประกาศไปด้วยว่าอีกห้าปีจะมาทวงแชมป์อันดับหนึ่งคืน
อีก ห้า ปี เค ทีซีจะมาทวงแชมป์อันดับหนึ่งของตลาดคืนนะฮะ
ครับ ครับ เหมือนที่พี่เขาบอกครับว่า
นะ ครับ
คุณสุขุมใช้บัตรเครดิตก็ไม่ต้องมากลัวว่ามันจะถูกมิจฉาชีพมาเอาข้อมูลไป
ครับ
เดี๋ยวแบงค์ดูให้
อืมอันนี้เป็นความรับผิดชอบใช่ไหม
มี มีความรับผิดชอบของแบงค์มีหน้าที่อย่างเดียวคือใช้ให้เป็นวินัยใช้ให้เกิดประโยชน์เหมือนที่ผมบอกพี่ยุทธไงครับเหมือนที่ผมเรียนท่านผู้ชมทราบว่า
ครับ ครับ
อยู่ดีๆเราถือบัตรเครดิตเข้าไปใบหนึ่งไปซื้อของเขาไม่รู้จักหน้าค่าตากันมาก่อนให้เครดิตแล้วด้วยซื้อก่อนจ่ายทีหลัง
ตั้ง สามสิบ วันตั้ง สี่สิบห้า วัน
เค ที ซี ทางพี่หัวบอกสี่สิบห้าวันเลยนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเรามีวินัยนะครับท่านผู้ชมครับพี่ยุทธครับ
ครับ
ผมว่าเกิดประโยชน์สูงสุด
ครับ
จ่ายเท่าเดิม
อืม
มีเครดิตมากขึ้นไม่ต้องสนใจว่าเจ้าของร้านเป็นใคร
ครับ ครับ
ไม่ต้องเป็นเพื่อนเจ้าของด้วย
ใช่
ครับ
นะครับ การรักษาเครดิตเนี่ยเขาบอกกันว่าเครดิตดีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเองนะครับมีหนี้ต้องใช้หนี้ใช้หนี้ให้ตรงเวลาและใช้บัตรเครดิตเนี่ยชำระตรงเวลาและชำระเต็ม
ครับ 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 ครับ
ดีที่สุดนะครับ ดีที่สุด
ครับครับ
แล้วก็ในแง่ของการเป็นผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็มีครอบครัวที่ต้องดูแลด้วย
ครับ
การ balance ชีวิตเรื่องการทำงานและครอบครัวของพี่ฮัวเนี่ย
ครับ
ถือว่าลงตัวไหมพี่ขุม
ผมว่าพี่แกก็แอบขโมยฐานข้อมูลจากลูกนี่แหละครับ อย่างน้อย <laughs> อย่างน้อยพี่เขาก็จะมี
ลูกวัยรุ่นใช่ไหม
ลูกวัยรุ่นใช้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมืออะไร
ครับ
ไปช้อปปิ้งอะไรพี่อาจจะได้เก็บเกี่ยววิธีการ ใช้หรือพฤติกรรมของคนหนุ่มคนสาวที่กำลังจะเกิดเริ่มที่จะมีบัตรเครดิต
อ๋อมาสะท้อนพฤติกรรมของลูกค้าด้วย
ใช่ครับโดยผ่านลูก
ครับ
แต่ชอบนะครับชอบอย่างหนึ่งว่าชีวิตการทำงานของพี่หัวเองเนี่ยพี่หัวเขา
ครับ
ในวันธรรมดาพี่หัวนี่แทบจะไม่มีเวลาเลย
เหมือนกับคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องทำงานเยอะๆทั่วไปใช่ไหม
ที่ทำธุรกิจนะครับ
ครับ
เนื่องจากเราต้องทุ่มเททั้งทั้งทั้งแรงกายแล้วก็เวลาเพราะฉะนั้นจะกลายเป็นว่าผมว่าจริงๆแล้วนะครับพ่อแม่สมัยใหม่เนี่ย
ครับ
มีมีวิถีชีวิตหรือว่ามีวิธีการจัดการบริหารจัดการแบบพี่หัวก็ดีครับ
นะฮะ
ชอบมากครับพี่หัวนี่ก็ถือได้ว่าประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องของการเป็นแม่ทัพนะครับของบัตรเครดิตนะครับเรื่องของการตลาด
ครับ การตลาด ครับ
แล้วก็ยังประสบความสำเร็จเรื่องของการจัดสรรเวลาให้กับครอบครัวได้สมบูรณ์แบบ
เป็นคุณแม่ที่น่ารัก เป็นคุณแม่ยังสาวของลูกสาวสองคนอีกด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
และพี่ชอบไหมพี่ฮัวเขาพูดเต็มปากเต็มคำเลยว่าชอบเบนซ์ ชอบเบนซ์
รอรอคุณยุทธนาพูดเรื่องนี้แหละครับเพราะว่าจริงๆผมเองก็ก็คงข้ามไปไม่ได้
ครับ ครับ
ว่ารถคู่กายหรือพาหนะคู่กายพี่เขาเป็นอะไร
อืม
พี่เขาเพิ่งเปิดเปิดเอ่ยปากในรายการเราว่าเพิ่งเปลี่ยนมาใช้เบนซ์
ครับ เพิ่งเปลี่ยนมาใช้เบนซ์
เป็นครั้งแรกครับแล้วรู้สึกประทับใจมาก
อืม
โอ้เราก็รู้สึกภูมิใจว่าเราขายเบนซ์อยู่เขาบอกว่ามันไม่ใช่รถรถที่ขับแล้วแก่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะเขาเข้าไปแล้วก็ไม่ใช่พี่หัวชอบเองสิ่งที่ชอบที่สุดพี่ยุทธ
ครับ ครับ ครับ
ลูกเขาก็ชอบ
คนรุ่นใหม่วัยรุ่นอย่างลูกสาวก็ชอบเบนซ์ด้วย
คราวหน้าจะชวนลูกสาวพี่หัวมาซื้อรถที่เราซะหน่อยมาเยี่ยมชูรูมเราหน่อยพี่ยุทธ
<laughs> ครับนะฮะแล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าที่เรานั่งบันทึกรายการอยู่ตรงนี้นะครับต้องขอบคุณครับโชว์รูมของ
ครับ
Star Flag ผู้จำหน่าย Mercedes Benz อย่างเป็นทางการนะครับและทั้งหมดนี้ครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการ Friday Special รายการคุยสบายๆสไตล์สองลุมหนึ่งนะครับเรื่องเศรษฐกิจเรื่องธุรกิจไลฟ์สไตล์เรื่องเกี่ยวกับรถยนต์นะครับมีมาฝากกันทุกค่ำคืนวันศุกร์สามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มที่นี่ทางช่อง Money Channel True Vision ช่องสิบสี่และ ซี ที เอช ช่องยี่สิบเอ็ดนะครับวันนี้ครับพี่สุขุมธรรมณีวงศ์ผมยุทธนากระบวนแสงและทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันศุกร์หน้านะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สำหรับคำถามร่วมสนุกถามว่า เค ที ซี ตั้งเป้าหมายจะก้าวขึ้นเป็นอันดับหนึ่งภายในกี่ปีคะ ระหว่างข้อที่หนึ่งค่ะ ห้า ปี หรือข้อที่สอง สิบ ปี ระหว่างข้อที่หนึ่งค่ะ ห้า ปี หรือข้อที่สอง สิบ ปี เมื่อคุณผู้ชมทราบคำตอบแล้วส่ง เอส เอ็ม เอส คำตอบมาที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า แปด ห้า ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า แปด ห้า ลุ้นรับเทอร์โมมักจาก Star Flag ผู้จำหน่าย Mercedes Benz อย่างเป็นทางการ สอง รางวัลค่ะ
ต้องขอบคุณนะคะที่กรุณาให้เกียรตินะคะมาเชิญพี่มาออกรายการ Friday Special นะคะก็เป็นรายการที่คุยกันสบายๆนะคะแต่ก็แฝงไปด้วยสาระนะคะพี่ว่า คำถามหลายๆคำถามที่ถามมาเนี่ยมันมีประโยชน์นะคะมันมีประโยชน์สำหรับผู้ฟังผู้ชมนะคะเพราะว่า พี่คิดว่าเวลามาคุยกันเนี้ยคงจริงๆแล้วคนที่มาออกรายการเนี่ยก็คงอยากจะแบ่งปันประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องการงานนะคะก็คิดว่าเป็นหวังว่าสิ่งที่ได้คุยกันไปน่าจะมีประโยชน์บ้างสำหรับผู้ชมค่ะ